สวัสดีครับผม จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะผม คลิปนี้นะผมก็พอดีวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาไฮ่มาหาเบิ่งมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาหญ้าแหน่ ฉีดปุ๋ยแหน่ไปจั่งซี้ล่ะนะครับผม ก็พอดีว่าก็มาพักนะครับผม พักก็เลยมาเบิ่งโตมันโตที่เฮาทดลองนะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม มาติดตามนะครับผม ก็เอิ้นว่ามาติดตามเรื่อยๆ นะครับผม ตัวนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์นะครับผม ปลูกวันที่ 10 เมษายนนะครับผม อายุ 3 เดือน ตอนนี้น่าจะ 3 เดือน 10 มื้อแล้ว 3 เดือน 9 มื้อ 10 มื้อนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ 3 เดือน 9 ถึง 10 มื้อ พี่น้องมาเบิ่งความสมบูรณ์ของเขา ความสูงนะครับ ท่วมหัวผมนะครับผม ท่วมหัวผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวครับ ท่วมหัวนะครับผม ท่วมหัว ลำต้นใหญ่อวบ อวบใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับผม อวบใหญ่อีหลีนะครับผม ก็คลิปนี้ผมว่าสิมาเว้าว่า มาเว้าไปนำ แล้วก็เบิ่งไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดมันให้ต้นใหญ่ต้นหยังนี่ มันก็ ผมว่าเฮาก็สามารถเฮ็ดกันได้ เพียงแค่ว่าเฮ็ดกันได้เกือบทุกคนล่ะ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้ถูกจังหวะนะครับผม มันบ่ได้อยู่ตายตัวว่าต้องใส่ปุ๋ยสูตรนั่นสูตรนี้สูตรนี้ดอกพี่น้องนะครับผม มันอยู่ที่เฮาว่าเฮาเฮ็ดได้จังหวะเขาบ่นะครับผม หนึ่ง เฮาปลูกปุ๊บเนี่ย แล้วเขามีความชื้นดี แล้วก็พอเขาขึ้นมาปุ๊บ เฮาให้ปุ๋ยเขาดีบ่ แล้วก็ให้ถูกจังหวะบ่ แล้วก็ให้เอาหญ้าเขาทันบ่นะครับผม มันสิประมาณนี้พี่น้องนะครับผม แล้วก็สิมีปัจจัยเข้ามาเพิ่มกันหลายองค์ประกอบหลายอย่างนะครับผม เฮาสามารถเฮ็ดกันได้ซุคนนะครับผม เฮ็ดให้มันงามๆ เนี่ยนะครับผม แต่ว่าเป็นหยังคนคือจั่งต้องมาเฮ็ดคลิปแล้วต้องมาออกให้เบิ่งให้หยังจั่งซี้ เพราะว่าคือเฮาเฮ็ดได้แล้วนี่เฮาก็เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาให้เบิ่งพร้อมนะครับผม บางคนเฮ็ดดีอีหลีก็บ่ได้ก็มี แบบ โอ้ เอ้า คือใส่ปุ๋ยตั้งหลาย คือใส่ฮองพื้นไปเต็มเลย คือใส่ฮองพื้นไปงบประมาณหลายบาทพร้อม ใส่ตัวนั้นตัวนี้คือเพิ่น แล้วคือบ่ได้คือเจ้า อิหยังซี้เนาะ ผมสิบอกว่า อันนี้เท่าที่ผมคิดว่าเนาะ ผมคิดว่าน่าสิเป็นนำเฮาเอาจังหวะถูกบ่ สมมุติว่าพี่น้องใส่ปุ๋ยบักอย่างดีเลย ฮองพื้น โอ้ ใส่บักหลายลูกเลย จั่งซี้ ฮองขี้ไก่อย่างดี แต่ว่าพอเกิดขึ้นมาเดือนหนึ่งเดือนหยังแล้ว เจอหญ้า เจอหญ้ามางำ จั่งซี้ เจอหญ้ามางำ แล้วไปเอาบ่ทัน แล้วมันก็เลยเติบโตช้า พอไปเอาลงปุ๊บ แล้วมันจั่งค่อยขึ้นจั่งซี้ มันก็ช้านะครับผม มันเฮ็ดให้มันสำปะหลังชะงักนะครับผม อันนี้คือเขาบ่ชะงักเลยนะครับผม เขาโดดขึ้นไปเลยนะครับผม โดดขึ้นไปเลย นี่ก็ มันก็แล้วแต่เฮาพร้อม มันเป็นจังหวะพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องเฮ็ดให้ได้นะครับผม จังหวะเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ 1 ถึง 2 เดือนเนี่ย ถ้าดูแลอย่างดีเลย โดยที่บ่มีอาการชะงักเนี่ย เขาไปต่อได้แบบบ่มีอิหยังหยุดได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าแม่นถึงเฮาสิฮองพื้นขี้ไก่อย่างดีเนาะ แล้วดินมันบ่มีความชื้นดี แล้วก็อากาศมันร้อนมันหยังซี้ มันก็มีส่วนพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดคือเพิ่นแล้วลงทุนคือเขาแล้วมันสิได้เลย มันบ่แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ ผมอันนี้มานี่มาเว้ากันนะครับผม สำหรับอันนี้ผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับผม ให้ปุ๋ยทางใบเทื่อเดียวนะครับผม บ่มีรองพื้นนะครับผม บ่มีรองพื้น ให้ปุ๋ยทางใบเทื่อเดียว แล้วก็หญ้าลงได้ให้เขาเทื่อเดียวเลย ทีนี้หญ้าผมก็ปล่อยเลย เพราะว่าผมไปเฮ็ดหลาย ไปเฮ็ดแปลงใหญ่ ผมไปเฮ็ดแปลงใหญ่แล้วผมก็มาลนลง เพิ่งลนลงเนี่ยพี่น้อง คือเอาหญ้าตอนน้อยน่ะได้ปุ๊บ แล้วบัดนี้พออันนั้นหญ้าขึ้นมารอบสองเนาะ ผมก็บ่ได้มาเบิ่ง บัดนี้เขาฮกขึ้นมา ผมก็เพิ่งมาลนหญ้าออก ลนหญ้าออกแล้วเขาก็สูงซี้ล่ะพี่น้อง สูงได้แบบนี้ เพราะว่า แต่ว่าคือ 1 ถึง 2 เดือนเนี่ย ความสมบูรณ์เขาไปแล้วไง เขาไปแล้วครับผม ความสมบูรณ์ไปแล้ว เอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่ค่ะ มันก็น่าสิเป็นประมาณนี้เนาะ อันเฮาเฮ็ดมันน่ะ เฮ็ดไฮ่มันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับที่ผมเฮ็ดเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ ผมคิดว่านะ บ่รู้ว่าผู้ใดมีหลักการแบบใด ผมก็บ่รู้คือกัน เพราะว่ามันของแต่ละคนบ่คือกันนะครับผม แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับของผมก็ประมาณนี้ แล้วก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อม แต่ผมบ่ได้บำรุงหยังหลายเลยนะครับเนี่ย นะครับผม ปุ๋ยเคมีแค่หยังก็บ่ได้ใส่เนี่ย มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ให้เฮาได้คือกัน งามได้คือกันนะครับผม แต่นี่ล่ะ จั่งที่ผม น่าจะเป็นจั่งที่ผมว่าน่ะ เฮ็ดให้ถืกช่วงถืกจังหวะเขานะครับผม มันก็มีส่วนองค์ประกอบตั้งหลายอย่างเนาะ ทั้งแล้ง ทั้งเฮาบ่รู้ว่าสิแล้งไปหน้าหรือสิฝนไปหน้าจั่งซี้ เฮาบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เอา นะครับผม ก็นี่ล่ะ พามาเบิ่งความสมบูรณ์น่ะ สูงท่วมหัวผมยื่นมือเลยนะครับผม เห็นบ่ นะครับผม สมบูรณ์มากเลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับผม แต่ว่าไอ้งามๆจั่งซี้นี่ ก็เห็นงามๆจั่งซี้ก็อย่าเพิ่งดีใจเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งดีใจ เพราะว่ามันก็สิมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางทีต้นที่มันสูงขึ้นยาวเนี่ย สูงขึ้นยาว บางทีมันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผม อันนี้ก็อยู่ใต้ต้นไม้คือกัน อยู่ใกล้ครับผม อยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ย อันนี้เป็นกอไผ่แล้วก็กอกล้วยเนาะ เขาก็มีส่วนที่สิยืดเพื่อที่สิหาแสงนะครับผม ยืดเพื่อที่รับแสงแดดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกถี่กัน แล้วก็เขาก็ยืดงามขึ้นไปนะครับผม สำหรับผมเนาะ มีวิธีสังเกตสำหรับตัวผมนะ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สำหรับตัวผม วิธีสังเกตของผม เดี๋ยวผมสิพาไปสังเกต แล้วก็เว้าไปนำกันนะครับผม เว้าไปนำกันนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ นะครับผม ก็วิธีสังเกตของผมนะครับผม สำหรับมันที่ ให้เว้าว่าลักษณะของมันสำปะหลังที่สิมีหัวดีก่อนเนาะ ที่สิมีหัวดีสำหรับผมเนาะ ข้อตามันสิถี่พี่น้อง ข้อตาเขาเนี่ยสิถี่ดีนะครับผม สิถี่ดีนะครับผม ข้อตาถี่นะครับผม ลำใหญ่อวบเนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้อง มันสิมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลำ นี่คือลักษณะออก อันนี้สำหรับผมคิดว่ามันสิดีนะพี่น้อง มันสำปะหลังที่สิมีลักษณะหัวที่ดีเนี่ยก็ประมาณนี้ คือข้อตาเขาสิถี่นะครับ ข้อตายืดนะผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าข้อตาห่างๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับผม ครับ สำหรับข้อตาห่างๆเนี่ย มันบ่มีอยู่ในแปลงนี้เนาะ มันก็ถี่ๆประมาณกัน แต่ว่ามันมีกิ่งที่ลักษณะให้ว่า ให้บ่งบอกได้ว่ามันบ่ค่อยดีเนี่ย ก็ประมาณเนี่ยพี่น้อง มันสิตาห่างๆจังซี้พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ตาห่างๆแบบเนี้ยครับ เนี่ย ข้อตาห่างๆแบบนี้ แบบนี้ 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 มันห่างยืด อันนี้คือมันสำปะหลังยืด คือเขาสิเอาสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงต้นนะครับผม เลี้ยงต้นโดดขึ้นไปเพื่อที่ไปหารับแสงเนี่ย ยืดส่งขึ้นไปแล้วเขาบ่ส่งลงหัวพี่น้อง เขาบ่ส่งลงหัวนะครับผม แต่ว่าเนี่ย ข้อตานี่ถี่ๆเนี่ยจังซี้พี่น้อง ก็ถือว่าดีเนี่ยพี่น้อง ถี่ๆแบบเนี้ย แบบถี่อีหลีเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ถี่ๆนะครับผม ถี่ดีนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าผมก็ยังว่าห่างอยู่เด้เนี่ย ส่ำนี้ผมยังว่าข้อตาห่างอยู่เด้เนี่ย ข้อตาที่จริงเขาน่าจะถี่กว่านี้ อันนี้มันเขาอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วเขายืดเนี่ย แม่น แม่นเลยเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ กอไผ่ เห็นบ่ครับ นี่ล่ะ เขาก็ยืดสูงพร้อม นี่ประเด็นนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งลักษณะหัว คืออันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม ข้อตาเนี่ย ข้อตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ นี่ละ เดี๋ยวผมพาเบิ่งระบบหัวของเขานะครับผม ว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หัวก็โอเคดอกนะครับ หัวใช้ได้เลย หัวใหญ่พร้อม เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ยังมีความ หญ้าก็ยังมีความรกอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ค่อยได้มา มันเป็นแปลงหม่องที่ผมปลูกไว้ ทดลองไว้ซื่อๆนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ หัวเขาก็โอเคเด้อพี่น้อง พุ้นล่ะ ดกพร้อม ดกเลยล่ะนะครับ เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ ครับ นี่ไหม โอ้ หลาย หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยว ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ผมก็บ่เห็นฮุ่งเด้ แสงแดดในจอโทรศัพท์เนี่ย บ่ค่อยเห็นฮุ่งปานใด อึบ โอ้ หัวดกดี หัวดกดี แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่อยู่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่ โธ่ เบิ่ง หัวเด้นะพี่น้องนะ นะครับ อึบ หัวขาด หัวคือขาดปะ ลักษณะเหง้านี่ หัวสิใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่อีหลี ลักษณะเหง้านี่รู้เลย เบิ่งเหง้าบวมๆ เบๆ จังซี้ หัวใหญ่ดี โอ้ ขูด เอ้า พวกหัวทั้งนั้นเด้นะครับพี่น้อง เป็นแผงเป็นแผงนี่นะพี่น้องเบิ่งนะครับ หัวเลยล่ะนะครับ ผมว่าดีนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ผ่านอยู่ โอ้ เป็นบีเป็นบีอย่างดีเลยเบิ่ง บีบีบีมาอย่างดีเลยพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว ถ้าได้น้ำเนาะ คือสิงามคักเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำใกล้บ่เนาะแถวนี้ เดี๋ยวผมหยุดไว้แป๊บนึง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันงามๆ นะครับ อ่ะ พี่น้องนะครับผม เบิ่งนำกันนะครับ เอาน้ำมาลูบประมาณนี้แหละ ผมเอามือไปกอบเอาน้ำมาเฮ็ดเอา น้ำอยู่ใกล้ๆ นะครับผม เอาพี่น้องเบิ่งนะครับ งามบ่พี่น้อง ลักษณะแบบนี้ อันนี้อายุ 3 เดือนนะครับผม 3 เดือนนะครับผม ลักษณะแบบนี้พี่น้อง แล้วพี่น้องคิดว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับผม อายุต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ 3 เดือน แล้วระบบโครงสร้างของหัวอย่างดีเลยนะครับ โครงสร้างของหัวอย่างดี แล้วต้นเบิ่ง แต่ละต้นแต่ละต้นเสมอกันดีขนาดนะครับ ต้นมีแต่อวบๆ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ก็คือเฮาไปสร้างให้ได้ สร้างให้ได้แบบเนี้ยพี่น้อง สร้างให้ได้โครงสร้างต้นแบบเนี้ยพี่น้อง เฮาก็มั่นใจแล้ว 3 เดือนได้แบบนี้นะครับผม ถ้า 3 เดือนได้แบบนี้เฮามั่นใจเลยนะครับผม หาปุ๋ย พี่น้องมีทุนมีหยังก็หาปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหยังมาใส่อีกนี่ บักคักเลยเนาะพี่น้องเนาะ บักคักเลย ถ้า 3 เดือนได้แบบนี้แล้ว เอาปุ๋ยเม็ดน่ะมาใส่นำ เพราะว่าปุ๋ยเม็ดมันสิถูกกว่าปุ๋ยเกล็ดนะครับผม ปุ๋ยเกล็ดที่เฮาฉีดทางใบ แต่ว่าปุ๋ยเกล็ดที่เฮาฉีดทางใบเขาก็ มันก็ใช้ประหยัดเนาะ เพราะว่าสองสามช้อนแกงมันก็พ่นได้หลาย แต่ว่าปุ๋ยเม็ดนะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยลงดินนะ ประสิทธิภาพดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ดีที่สุด ลงดินนี่แหละ ปุ๋ยเม็ดมันก็ถูกพร้อมนะครับผม ก็กิโลหนึ่งตกกิโลละเท่าไหร่เองเนาะพี่น้องเนาะ ถุงละ สมมติว่าสูตรระเบิดหัวนี่ถุงละ 1,000 ถุงละ 1,000 ก็มัน 50 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าถูกกว่าปุ๋ยเกล็ดอยู่ ปุ๋ยเกล็ดมันโลละ 100 กว่าบาทบัดนี้ 120 บาท 130 นะครับ เอ้า ก็ประมาณนี้พี่น้องเบิ่ง อู้ งามขนาดเลย เห็นจั่งซี้มันก็มีกำลังใจ มีแฮงในการเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ นะครับผม เฮาก็ต้องติดตามนำกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ นี่คือโครงสร้างมันเกษตรศาสตร์นะครับผม พี่น้องที่ติดตามผมแล้วก็ได้เบิ่งคลิป ได้นำกันมาเนาะ เฮาได้เบิ่งได้เว้านำกันมาเนี่ย พี่น้องสิเห็นแปลงมันเกษตรศาสตร์ของผม ที่อายุ 2 เดือนนะครับผม โครงสร้างมาแบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้เลยเนาะ พี่น้องว่าบ่ แม่นบ่ที่เบิ่งนำกันเนี่ย และที่ว่าผมสร้างต้นสร้างใบนะ 2 เดือนเนี่ย ความสูงอยู่ที่เมตรแล้วนะครับ เมตรกว่าๆ เลย ความสูงเขา แล้วก็ต้นอวบใหญ่สไตล์แบบนี้เลยนะครับผม เอานะครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องนะครับผม มาติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมก็ฝากพี่น้องนะครับผม มาเบิ่งนำกันนะครับผม มาเบิ่งให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลัง แล้วก็มาเว้าเรื่องว่าเนี่ย มันบ่ได้ยากดอก เราก็สามารถเฮ็ดได้ทุกคนนะครับผม ถึงสิมีปุ๋ยดีบ่ปุ๋ยดี แต่ว่าขอให้ดูแลให้ดี เรื่องหญ้า เรื่องหยังเนี่ย มันก็อยู่ที่เฮานะครับผม การเฮ็ดปุ๋ย นี่คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ให้ปุ๋ยแบบเทื่อเดียวอะพี่น้อง แล้วบัดนี้เห็นบ่ มันก็ได้งามแบบนี้เลย ก็แสดงว่ามันอยู่ที่จังหวะเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ที่จังหวะ อยู่ที่จังหวะ แล้วก็มันก็มีเทคนิคหลายอย่างอยู่ กันก็บ่แม่นว่าจะอยู่ที่จังหวะอย่างเดียว มันมีเทคนิคในการปลูกการหยังคือกัน การปลูกลึก การปลูกนี่มันก็มีหลายอย่างพี่น้อง ทุกคนที่เขาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงให้พี่น้องได้เบิ่ง เขาก็มีสูตรของไผของมันเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดแล้วแต่เฮ็ดไป แต่ว่าผมส่วนมากเลยสูตรของผมเนี่ย ก็ปลูกธรรมดาคือพี่น้องเฮานี่ล่ะ แต่ว่าผมส่วนมากผมสิพยายามเฮ็ดระบบลดต้นทุนนะครับผม พยายามเฮ็ดระบบลดต้นทุน เพื่อที่ผมสิได้เฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืนนะครับผม ยั่งยืนแบบใด เพราะว่าในระบบการลดต้นทุนนี่ก็แสดงว่าผมก็ ในระบบการลดต้นทุนของผมเนี่ย สิเน้นเป็นตัวเองเป็นหลักนะครับผม ตัวเองเฮ็ดเป็นหลักนะครับผม ผมก็เฮ็ดปุ๋ยปลูกเอง เอาหุ่นหญ้าเองนะครับผม ให้ปุ๋ยเอง ก็ประมาณนี้ ก็เฮ็ดได้หลายอย่างแล้ว ปลูกเองอิหยังซี้พี่น้อง ก็พยายามเฮ็ดให้ได้เต็มที่ที่สุด ก็รอเบิ่งว่ามันสิประสบผลสำเร็จได้หลายคักขนาดใดนะครับผม ถ้ามันประสบผลสำเร็จได้ดี แสดงว่าระบบของผมก็สิยั่งยืนต่อไป เพราะว่าผมเน้นที่ตัวเองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่ตัวเองเฮ็ดเป็นหลักก่อนนะครับผม มันก็เป็นการลดต้นทุนได้หลายนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม